สวัสดีครับท่านผู้ชม รถไฟไทย 24 กรกฎาคม ศักราช 2568 วิภายังอยู่ อยู่วิภายังอยู่ เราก็ยังต้องทำงานนะครับ อยู่ที่ RB 155 เสาสี่ต้น นี้เป็นสถานี ตกหวาง ที่ ให้ลายปิ้นนะ พายุวิภาก็ยัง วนเวียนอยู่แถวๆพะเยานี่แหละ อยู่ แล้วก็เป็นเส้น เลี่ยงเมืองพะเยา ไปดอกใต้ ใต้รู้สึกว่า น้ำจะ ท่วม ตอนนี้เราอยู่ RB 155 แถวสถานีโคกหวาง นี่ครับอากาศ ยังอยู่ในรถอยู่เลย นี่ครับ นี่ ตา ทำให้ ชุ่มฉ่ำ ยังเหลืออยู่นะครับ ยังครึ้มอยู่ นี่ครับ สี่ต้น นะครับ สี่งาน เอาในบรรยากาศสบายๆ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ไม่มีคลิป เพราะว่าฝนตก ไม่มีโอกาสได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยเมื่อวาน 3 24 เนินดินจาก RB 154 มา 155 นะครับ เรายืนกันอยู่ RB 155 ด้านหลังก็เป็น สถานี แม่กาท่ากวาง ต่อจาก RB 155 ไปเป็น สถานีนะครับ 55 ไป 156 156 ก็เสา 42 ต้น เสร็จหมดแล้วนะครับ วางคานเสร็จหมดแล้ว วางคานเสร็จหมดแล้ว ก็ยังเหลือเก็บพื้น ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับฝนก็ปรอยๆอยู่ แต่งานก็ ยังมีให้ทำอยู่4งานนะครับเช้านี้ สบายๆนะครับก็อัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ช่างงัด ตั้งตรงไหนนะช่าง บนเนี่ย ไปแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ให้ลายคลิปแป๊บเดียว สู้กันไปนะครับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข กว่าจะได้ รถไฟมานั่งกัน 4-5 ปี นี่แหละการทำงานช่วงฤดูฝน วิภาน่าจะอยู่อีก พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะเบาละ นี่ครับจุดตั้งกล้อง 4งานนะครับท่านผู้ชม เราก็อยู่กันแถวนี้แหละจนกว่าจะเสร็จงานแล้วก็จะ ไปว่ากันช่วงบ่ายนะครับถ้าฝนไม่ตกเราจะมีคลิป ให้ชมกัน 4,300 Subscribe นะครับท่านผู้ชมเป็นพระคุณอย่างสูงที่เข้ามาสนับสนุน ครับแอดมินพยายาม นี่แหละเสนอคลิป อัปเดตการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ความคืบหน้า แล้วก็การทำงาน บรรยากาศวิวสวยๆทุ่งนากำลังสวยนะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับโชคดีมีเงินใช้วันนี้4งานเราก็อยู่แถวๆ สถานีแม่กาโทกวาก แถวๆเลี่ยงเมือง พะเยานะครับ ชมบรรยากาศชมวิวกัน ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ